น้องเป็ดอินดี้ ตอนลูกหมูสามตัว กาลครั้งหนึ่งนานมาแล้ว ในกระท่อมกลางป่า มีแม่หมูกับลูกหมูสามตัวอาศัยอยู่ด้วยกัน ลูกหมูตัวแรกเป็นพี่ใหญ่ ชื่อว่าลูกหมูน้องเป็ดอินดี้ เป็นลูกหมูที่ขี้เกียจอย่างมาก ลูกหมูตัวที่สองชื่อว่าลูกหมูน้องแตงโม เป็นลูกหมูที่ตะกละมาก ส่วนลูกหมูตัวที่สามนั้น เป็นลูกหมูชื่อน้องไข่เจียว เป็นลูกหมูที่ดีและขยันขันแข็งมาก วันหนึ่งแม่หมูบอกว่าบ้านหลังนั้นไม่ใหญ่พอที่หมูสี่ตัว ซึ่งโตเต็มที่แล้วจะอาศัยอยู่ด้วยกัน แม่หมูบอกให้ลูกหมูทั้งสามออกไปสร้างบ้านเป็นของตัวเอง แล้วก็ให้เงินกับลูกหมูทั้งสามตัว ลูกหมูทั้งสามปรึกษากันว่าควรจะสร้างบ้านใกล้ๆกัน เผื่อว่ามีปัญหาจะได้ช่วยกัน แล้วทั้งสามก็เดินทางไปตลาดซื้อของมาสร้างบ้านด้วยกัน ลูกหมูพี่ใหญ่หรือลูกหมูน้องเป็ด เลือกที่จะสร้างบ้านด้วยฟาง เพราะทั้งเบา ทั้งง่าย สร้างแป๊บเดียวก็เสร็จ ลูกหมูตัวที่สองหรือลูกหมูน้องแตงโม เลือกที่จะสร้างบ้านด้วยไม้ เพราะตอกตะปูไม่กี่ทีก็เสร็จแล้ว ส่วนลูกหมูตัวที่สามหรือลูกหมูน้องไข่เจียว ซื้ออิฐมาสร้างบ้าน โดยให้เหตุผลว่าอิฐแข็งแรงและทนทานกว่า ลูกหมูน้องเป็ดสร้างบ้านด้วยฟาง ใช้เวลาหนึ่งวันก็เสร็จ ลูกหมูน้องแตงโมสร้างบ้านด้วยไม้ ใช้เวลา สองถึงสาม วันก็เสร็จ ส่วนลูกหมูน้องไข่เจียว สร้างบ้านเสร็จในเวลาเจ็ดวัน ลูกหมูทั้งสามภูมิใจกับบ้านที่ตัวเองสร้างมาก และอยู่กันอย่างสงบสุข จนกระทั่งคืนหนึ่งมีเจ้าหมาป่ามาซุ่มดู หวังจะจับลูกหมูทั้งสามมาเป็นอาหาร มันเดินทางไปที่บ้านฟางของลูกหมูน้องเป็ด เคาะประตูแล้วขู่ให้ลูกหมูน้องเป็ดออกมา เมื่อลูกหมูน้องเป็ดไม่ยอมออกมา หมาป่าจึงเป่าบ้านฟางอย่างแรง แค่สามครั้งบ้านฟางก็พังหมด ลูกหมูน้องเป็ดจึงต้องหนีไปขอความช่วยเหลือที่บ้านไม้ของลูกหมูน้องแตงโม เจ้าหมาป่าวิ่งตามมาที่บ้านไม้แล้วเคาะประตู ขู่ให้ลูกหมูน้องเป็ดและลูกหมูน้องแตงโมออกมา เมื่อทั้งคู่ไม่ยอมออกมา หมาป่าก็เป่าบ้านไม้อย่างแรง แค่ห้าครั้งบ้านไม้ก็พังลงมา ลูกหมูทั้งสองจึงวิ่งหนีไปขอความช่วยเหลือที่บ้านอิฐของลูกหมูน้องไข่เจียว เจ้าหมาป่าก็ยังวิ่งตามมาที่บ้านอิฐอีก มันเคาะประตู ขู่ให้ลูกหมูทั้งสามออกมา เมื่อทั้งสามไม่ยอมออกมา เจ้าหมาป่าจึงเป่าลมใส่บ้านอย่างแรง แต่ไม่ว่าจะเป่ากี่ครั้ง บ้านก็ไม่ยอมพัง เจ้าหมาป่าเป่าจนหมดแรง แต่บ้านอิฐก็ไม่สะดุ้งสะเทือนเลยแม้แต่น้อย มันจึงปีนขึ้นหลังคา เมื่อเห็นเช่นนั้น ลูกหมูน้องไข่เจียวก็เดาได้ว่ามันจะเข้ามาทางปล่องไฟ จึงบอกให้พี่ๆช่วยกันจุดไฟ เจ้าหมาป่าที่ลงมาทางปล่องไฟจึงโดนไฟลวกต้องหนีเตลิดเปิดเปิง ไม่กลับมายุ่งกับลูกหมูทั้งสามอีกเลย หลังจากนั้นลูกหมูทั้งสองที่ได้เรียนรู้บทเรียนแล้วก็หันมาเอาอย่างลูกหมูตัวสุดท้อง ทำงานขยันหมั่นเพียร ไม่เกียจคร้าน ทั้งสามจึงมีชีวิตที่อบอุ่นเป็นสุข อาศัยซึ่งกันและกันอย่างดีตลอดไป ข้อคิดจากนิทานเรื่องนี้คือ ความเกียจคร้านไม่เคยเป็นผลดีแก่ใคร
นิทานก่อนนอนเรื่อง ลูกหมูสามตัว กาลครั้งหนึ่งนานมาแล้ว มีลูกหมูน้อยสามตัวเป็นพี่น้องกัน วันหนึ่ง พวกมันได้ตัดสินใจจะสร้างบ้านอยู่กันคนละหลัง จึงได้ชวนกันออกเดินทางไปเจอชายป่าแห่งหนึ่ง หมูน้อยทั้งสามตัวชอบพื้นที่ตรงนี้มาก เลยตกลงจะสร้างบ้านบริเวณที่ตรงนี้ไม่ห่างจากกันมาก เพื่อเกิดมีเรื่องอะไรขึ้น จะได้ช่วยเหลือกัน ลูกหมูตัวที่หนึ่งเป็นพี่ใหญ่ เลือกฟางจะไปสร้างบ้าน พี่หมูคนโตนั้นซื้อฟาง เพราะน้ำหนักเบา จะได้สร้างง่าย เร็วและไม่เหนื่อย ลูกหมูตัวที่สองเป็นพี่คนกลาง เลือกไม้มาสร้างบ้าน พี่หมูคนกลางเลือกซื้อไม้ เพราะคิดว่ามาตอกตะปูไม้ไม่กี่ทีก็เสร็จแล้ว สบายจะตาย สร้างไม่ยากเท่าไหร่ ลูกหมูน้องเล็กตัวสุดท้าย เลือกที่จะสร้างบ้านจากก้อนอิฐ มันคิดว่าจะสร้างบ้านที่แข็งแรงและทนทาน ปลอดภัย อยู่ได้อย่างสบายใจ พี่ใหญ่และพี่รองเห็นน้องเล็กคิดจะใช้อิฐสร้างบ้าน จึงหัวเราะชอบใจ และบอกว่าเจ้าน้องหมูของเรามันโง่จริงๆ จะทำไปทำไมบ้านจากอิฐ เหนื่อยและสร้างยากจะตาย ลูกหมูทั้งสามตัวจึงเริ่มลงมือสร้างบ้าน ลูกหมูตัวที่หนึ่งสร้างบ้านด้วยฟาง ใช้เวลาสร้างไม่นานก็เสร็จ สร้างได้เร็วที่สุด สร้างเสร็จก่อนใครเลย ลูกหมูตัวที่สองใช้ไม้สร้างบ้าน ซึ่งใช้เวลาไม่นานก็สร้างเสร็จเช่นกัน ส่วนน้องเล็ก กลับค่อยๆก่ออิฐทีละก้อนทีละอัน เพราะอยากได้บ้านที่แข็งแรงและปลอดภัย เลยสร้างนานกว่าใครเพื่อน ในระหว่างที่น้องเล็กสร้างบ้านอยู่นั้น พี่หมูทั้งสองตัวก็ออกไปวิ่งเล่นอย่างสบายใจ แล้วในที่สุด ลูกหมูน้องเล็กก็สร้างบ้านเสร็จเช่นกัน พอตกดึก พระอาทิตย์ตกดิน พี่น้องหมูสามตัวก็แยกย้ายกันนอนที่บ้านของตัวเอง คืนนั้นเอง มีหมาป่าใจร้ายตัวหนึ่ง มันเห็นบ้านลูกหมูทั้งสามตัวนั้น แล้วหวังที่จะกินลูกหมูน้อยสามตัวเหล่านั้น หมาป่ายืนอยู่หน้าบ้านหมูน้อยตัวที่หนึ่ง มันตะโกนให้ลูกหมูตัวที่หนึ่งออกมาให้มันกินเดี๋ยวนี้ ลูกหมูตัวที่หนึ่งยืนกรานว่ายังไงก็ไม่ออกจากบ้านฟางหรอก เจ้าหมาป่าไม่รอช้า จึงเป่าให้บ้านฟางพังกระจายไปอย่างง่ายดาย เจ้าลูกหมูตัวที่หนึ่งรีบวิ่งหัวซุกหัวซุนไปหาบ้านไม้ของหมูตัวที่สองที่เป็นน้องคนกลาง หมาป่ายืนอยู่หน้าบ้านไม้ของหมูน้อยตัวที่สอง มันตะโกนให้ลูกหมูตัวที่หนึ่งและตัวที่สองออกมาให้มันกินเดี๋ยวนี้ เจ้าหมาป่าไม่รอช้า จึงเป่าให้บ้านพังกระจายไปอย่างง่ายดายเช่นกัน ลูกหมูทั้งสองรีบวิ่งสุดฝีเท้าหนีไปบ้านปูนของน้องหมูตัวที่สามซึ่งเป็นหลังสุดท้าย ลูกหมูน้องเล็กไม่กลัวเจ้าหมาป่าเลยสักนิด เพราะมั่นใจในความแข็งแรงของบ้านปูนหลังนี้ และตะโกนให้เจ้าหมาป่ากลับเข้าป่าไปซะ เจ้าหมาป่าไม่รอช้าจึงเป่าลมใส่บ้านปูนเช่นกัน แต่เป่ายังไงบ้านปูนก็ไม่พัง เป่าจนเหนื่อย บ้านปูนก็ไม่สะดุ้งไม่สะเทือน มันจึงตัดสินใจเปลี่ยนวิธี โดยใช้วิธีเข้าชนแทน ด้วยความที่บ้านแข็งแรง มันวิ่งชนเต็มแรงจึงบาดเจ็บ และล้มเลิกความคิดที่จะกินลูกหมูทั้งสามตัว หมูน้อยสามตัวต่างปลอดภัย นอนหลับอย่างสบายใจในบ้านปูนหลังนั้น มั่นใจในความแข็งแรงของบ้าน ไม่กลัวเจ้าหมาป่ามากินอีกเลย รุ่งเช้า พี่หมูทั้งสองตัวจึงนำอิฐมาสร้างบ้านเหมือนน้องหมูตัวสุดท้อง แทนบ้านหลังเดิมที่พังไปแล้ว นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่า ความเกียจคร้านจะนำภัยมาสู่ตนเอง